ดังผุบเมื่อกี้นะ แรกๆผมได้ยินเป็นเสียงเดินนะแล้วก็ สักครู่หนึ่งผมก็ได้ยิน เสียงเฟี้ยงอะไรสักอย่างนะ ผุบนะครับพี่ ดังทึบเลยนะ ไม่รู้ว่าในกล้องพี่ๆได้ยินหรือเปล่า แต่ผมได้ยินค่อนข้างที่จะชัดนะครับ แต่ผมจะไม่เดินเข้าไปดูนะผมจะอยู่กับที่นะครับ การที่ผมเดินเข้าไปดูนั้นมันอันตรายแล้วก็เสี่ยงมากไปนะครับ ผมจะไม่เสี่ยงขนาดนั้นนะครับ ผมจะไม่สนใจนะ อยู่กับที่ดีกว่านะครับพี่ เมื่อกี้ผมได้ยินค่อนข้างที่จะชัดนะครับ เป็นเสียงแบบว่าเฟี้ยงนะเฟี้ยงหรือว่าปลาอะไรสักอย่างนะ ดังผุบปลาลงมาค่อนข้างที่จะดังนะครับ